สวัสดีครับ อยู่กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม หลังจากทำความสะอาดเสร็จครับผม พายุมาเมื่อคืนครับ ตอนตีสองตีสามนะครับ นี่ครับ ตอนเช้าเช้าขนาดน้องใหม่มีร่มนะครับ ดูครับ พายุถล่มเมื่อคืนครับผม ฝนแรง ฝนก็ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าลมแรงมากครับผม ลมจะแรง ขนาดน้องใหม่มีร่มอยู่นะครับนะครับ ยังเฉอะแฉะขนาดนี้เลยครับ เพราะว่าฝนสาด ฝนจะสาดเข้ามาข้างๆครับ สาดมาข้างหน้ามานี่ออกเข้ามาข้างใน ส่วนนี้ก็เป็นเก็บเกือบไม่ทันนะครับเมื่อคืน เพราะว่าไอ้เต็นท์เต็นท์ปลิวครับ เกือบโดนรถครับผม เพราะรถจอดไว้ตรงนี้เมื่อคืน แล้วก็เต็นท์ปลิวมาครับเนี่ยครับดูครับ ส่วนนั้นก็เป็นหัวอาหารนะครับ หัวหัวอาหารที่ทางสหพันธ์เอามาให้นะครับ สแลนขาดหมดเลยครับผม คลุมหัวอาหารไว้นะครับ นี่เป็นหัวอาหาร เป็นหัวอาหารช้าง ที่ทางสหพันธ์ได้เอามามอบให้เมื่อวานนะครับ แต่ว่าช้างยังเอาไปไม่หมดนะครับนี่เต็นท์ไป <laughs> สแลนหักหมดเลยครับผม เก็บเต็นท์เกือบไม่ทัน วันนี้ต้องทำความสะอาดก่อน หลังจากฝนถล่มแต่หลังจากที่ฝน ถล่มแต่เช้า ช่วงตีสามตีสี่ เกือบโดนรถเต็นท์เก็บเกือบไม่ทัน นี่ก็น้องใหม่ครับผม น้องใหม่ก็มอมแมมนิดนึงครับช่วงเช้า ฝนไม่เท่าไหร่ครับส่วนมากจะเป็นลมลมนี่น่ากลัวนะครับลม ลมกันโชกแรงพายุ น้องใหม่วันนี้สวยๆกันลูกบนสูงยกมาขึ้นสวยๆเด็กค่ะ สวยๆสค่ะสวยๆ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวครับเฉอะแฉะหมดนะครับ น้องใหม่ขุดบ่อเมื่อวาน นะครับ ฝนจะสาดมาครับผมก็เลยขุดบ่อได้ ทางนู้นก็เป็นของกำไรทองแก้วตานะครับ บรรยากาศฝนตก ช่วงเช้าๆเฉอะแฉะหมดครับผม เพราะเพราะว่าฝนมัน ฝนมาช่วงตีสองตีสามนี่อันตรายครับผมจะลมแรง เก็บเต็นท์เกือบไม่ทัน ฝนมาแรงมากครับ เกือบโดนรถ น้องใหม่ก็มอมแมมบ้างเดี๋ยวค่อยอาบน้ำลูก น้องหมาก็ไม่มีที่อยู่ครับวิ่งหลบฝนกัน ผมกลัวแต่ลมกับฟ้าแค่นั้นนะครับ ฝนมาแรงก็ไม่เท่าไหร่ครับ สาดเข้าห้องเข้าอะไรก็ ไม่เป็นไร แต่ว่าฟ้านี่กลัวมากครับ แล้วก็ลมเนี่ยน่ากลัวครับผม ทำไม เต็นท์ไอ้สแลนที่ทำไอ้ ทำร่มนะครับ ขาดเลย แล้วก็เต็นท์ที่กางไว้ก็ขาด เกือบโดนรถครับผม รถจอดไว้ไม่ได้เอาเข้าร่มเมื่อวานครับ ว่าจะไปตัดหญ้าช่วงเช้าก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาเข้า ทำไมวันนี้ก็ลูก ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ กดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม เดี๋ยววันนี้ต้องกางสแลนใหม่แล้วก็ ทำความสะอาดใหม่ครับ เพราะว่าฝนมาเมื่อวานลมแรงมากก็เลย ต้องเคลียร์พื้นที่ใหม่ก่อนครับ ดีที่เก็บเต็นท์ทันไม่เก็บเต็นท์ไม่ทันนี่โดนรถแน่นอนครับเมื่อวาน ลมกันโชกแรงมากครับผม สูงยังไม่ขึ้นสูงยกขึ้นสูงบน น้องใหม่ หิวหิวหญ้าแล้วนี่พ่อยังไม่ได้ไปตัดหญ้าเลยตอนเช้าเดี๋ยว สายๆก่อน วันนี้ต้องทำความสะอาดก่อน ต้นหญ้าก็ล้มครับนู่นครับ ล้มหมดเลยครับหญ้า อ้าวอะไรลูก อะไรไม่รู้ ขาวนี่มาเล่นกับพ่อละโอ้โอ้ ขาวอืมมานี่มา ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืม Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม